เดี๋ยวเราจะเป็นการจำลองต่อฟิล์มนะคะ สมมติว่าลูกค้ามีชิ้นงานใหญ่อะค่ะ ลูกค้าสามารถเอาฟิล์มหน้าใหญ่สุดนะคะแล้วก็ทำการกรีดออกแบบนี้นะคะ พอกางออกมาเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแผ่นใหญ่ๆ2แผ่น ลักษณะเป็นแบบนี้ ทีนี้เราก็จะเอา2แผ่นมาประกบเพื่อต่อกันนะคะ แต่อันนี้แนะนำว่าให้ใช้เป็นลวดรีดแบนนะคะ เพราะว่ารอยตะเข็บจะใหญ่หน่อย แต่ทีนี้ฟิล์มที่ต่อเนี่ยมันก็อาจจะไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่า มันไม่มีฟิล์มขนาดใหญ่ แต่ว่ามันก็จะทำให้เราหุ้มชิ้นงานได้นะคะ อันนี้ค่ะ มันก็จะใหญ่ขึ้น แล้วเราก็เริ่มทำเป็นถุงนะคะ
ลูกค้าสั่งไว้ 2 โล 2 โล ซื้อไว้ทำไม
เนี่ยมันก็จะกลายเป็นถุงแบบนี้ มันก็จะเหมือนกับขยายใหญ่ขึ้น ทีนี้เราก็จะสมมติชิ้นงานเราสมมติเป็นขวดใหญ่ๆ หรือว่าเป็นเครื่องมือช่างใหญ่ๆนะคะ เราก็จะเอาของใส่เข้าไปแล้วเราก็จะหนีบเก็บนะคะ หรือว่าก็หดได้เลยแล้วแต่นะคะ เพราะอย่างลูกค้าบางท่านหาฟิล์มขนาดใหญ่ไม่ได้ก็ต้องใช้วิธีการต่อเอา มันก็จะหุ้มชิ้นงานได้เพียงแต่ว่าอาจจะมีรอยตะเข็บเยอะหน่อยนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นคอนเซปต์ให้ลูกค้าดูนะคะ